สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่บนรถกันนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์รามนะคะ เพื่อไปตรวจสเปิร์ม
<laughs> สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะมาบริจาคเลือดนะครับ แต่เหมือนเขาเรียกอะไรตรวจโควิดอยู่ข้างหน้าก็เลย
ใช่แล้ว
เอ๊ะมันจะเสี่ยงเกินไปไหมเนาะ
อ่าฮะ
เราก็เลยเปลี่ยนแผนแล้วกัน เนื่องจากว่า เราจะมาเตรียมตัวในการมีบุตรนะครับ เราก็เลย ต้องมาตรวจสเปิร์มกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการตรวจสเปิร์มยังไงบ้างฮะพอดีเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามkattie อะ
วิธีการตรวจสเปิร์มเท่าที่ มันไม่ได้ละเอียดอะที่เราศึกษามาก็คือเขาก็ จะให้แบบว่าผู้ชายเข้าไปในห้องแล้วก็ทำการลึ่งแล้วก็ให้มีน้ำเชื้อออกมา
ทำการลึ่ง ทำการลามกอนาจารด้วยมือ
อาลามกกับตัวเองแล้วเขาก็ให้เอาน้ำเชื้อใส่ไปในเหมือนถ้วยที่เขาจะแบบเก็บตัวอย่างของสเปิร์มเพื่อที่จะเอาไปตรวจในแลบ
อ่า อ่า ดูว่าน้องของเราเนี่ยแข็งแรงปกติไหมใช่ไหม
ใช่ ดูว่าจำนวนสเปิร์มอ่ะมีจำนวนเท่าไหร่อยู่ในระดับที่ปกติไหมหรือน้อยหรือรูปร่างผิดปกติเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันก็สามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
คือมันจะเป็นผลออกมาเลยแลบเขาก็จะให้ผลกับเรามา เราอ่ะเคยไปหาหมอผู้หญิงเนาะไปตรวจภายในแต่ว่าก็ไม่ได้เชิงว่าจะตรวจสำหรับมีบุตรซะโดยตรงแต่ว่า
อืม อ่า
พอตรวจภายในแล้วก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยอยากมีลูกแล้วอะไรเงี้ยคุณหมอบอกว่าเออมีดูจากที่ตรวจดูก็คือปกติดี
ปกติดีทางฝั่งผมก็คือว่ายังไม่เคยตรวจอะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอดีเวลาเหมาะพอดีที่เราจะควรจะมาตรวจเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่จะได้มาตรวจอะไรแบบนี้นะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์รามแล้วนะฮะ
กำลังกลับรถนะคะใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวจะมาดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยนะ Rolling Pony
โอเคครับวันนี้เราก็ใส่หน้ากากนะฮะแล้วก็ มารออยู่ตรง หน้าห้องเบอร์ 10นะครับเป็นเรียกว่าอะไรศูนย์สุขภาพแม่และเด็กนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอคุณหมอเรียกนะเขาให้บัตรมานะครับเป็นนายแพทย์นะฮะเป็นผู้ชายหมอผู้ชายนั่นนี่ ผู้ชายจะมาตรวจเรานะฮะ ก็คงให้ผู้ชายแหละเนาะเพราะ
<laughs> ก็ดีแล้วอะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เขินนิดนึงนะ เมื่อคืนก็
โอเคค่ะ
นอนเร็วนะประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับก็คิดว่าน่าจะพร้อมในการตรวจในครั้งนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเราต้อง ห้าม ใช้น้อง3 วันป่ะ
งดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยประมาณ3วัน
3 วัน ครับ
เพื่อที่จะได้แบบว่า
แข็งแรงแล้วก็แบบมีคุณภาพออกมาให้หมอตรวจได้ดี
โอเคค่ะ อ่ะพยาบาลเรียกแล้วค่ะ
เราโอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
พอดีเราหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้รีวิวตอนนั้นเลยนะครับ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเราก็เลยกลับมาที่บ้านก่อนนะฮะ
อันดับแรกต้องพูดถึงภายในห้องนั้นก่อนค่ะ
อ่ะอะไรกันต่อ ห้องนั้นไปถึงห้องที่เรา
หลังจากที่คุณพยาบาลเขาเรียกเข้าไป
อ่ะ อือฮึในห้องที่ ทำการผลิตสเปิร์มใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็นั่งรอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันไม่ใช่เป็นห้องของอันนั้นซะทีเดียวนะครับ มันเป็นเหมือนห้องเก็บเลือดหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะเขาก็เรียกไปห้องข้างใน ซึ่งห้องข้างในก็จะเป็นเหมือนกับเข้ามาปุ๊บ จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นเตียงนะครับ แล้วก็ทางขวาก็จะมีแบบทางไปห้องน้ำแล้วก็จะมีทีวีเล็กๆอยู่ แล้วก็มีเหมือนที่วางเครื่อง VCD อ่ะวางไว้ข้างบนปุ๊บ เสร็จแล้วก็เป็นหนังเปิดรอแล้ว ซึ่งก็เป็นเหมือนกับ ไม่ใช่หนังปัจจุบันอ่ะ มันเหมือนหนังที่แบบเป็นหนังไทยที่แบบว่า น่าจะสมัยเราเด็กอ่ะ ภาพไม่ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งอยู่ตรงนั้น แป๊บหนึ่งเราก็แบบ เอ๊ะ เราต้องทำยังไงต่อ ซึ่งพอนั่งเตียงปุ๊บเหมือนเตียงมันจะแบบ เหมือนนั่งแล้วมันมีเสียงอ่ะแค่ลุกมันก็จะมีเสียงนั่งมีเสียงเงี้ยก่อนจะเข้าไปพยาบาลบอกว่าให้ล็อกประตูด้วยนะคะ ก็คงกลัวแบบใครเข้าไปตอนจังหวะเรากำลังอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พยายามล็อกประตูปุ๊บ แล้วก็ปิดม่านให้เรียบร้อย เราก็นั่งอยู่แป๊บหนึ่งแหละ เพราะว่ามันไม่ชินอ่ะ มันเป็นแบบต่างที่อ่ะเนาะ แล้วคือเหมือนหนังมันแบบ มันไม่ใช่สไตล์ที่เราดูอ่ะ
อืม
<laughs> ถึงว่ามันหนังไทยเก่าๆอย่างเงี้ย เรามันก็รู้สึกว่าดูแล้วมันก็ เอ๊ะ พอดีเอามือถือมา ดีที่ได้หยิบมือถือมาด้วย แล้วก็ใช้มือถือของเราเปิด แล้วก็แบบ นั่นแหละ นานไหมตอนที่พี่เข้าไป
ก็ไม่ถึงกับนานมากนะ พักหนึ่งแต่
สัก15 นาทีได้ปะ
อ่ะ ประมาณนั้น
ไม่ได้ดูเวลานะครับเขาก็บอกว่า
รอผล
เขาบอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยมาเอา
เขาก็เลยให้เราเข้าไปพบคุณหมอก่อน เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับการมีบุตร
เขาบอกว่าไงบ้าง
เราก็ได้บอกคุณหมอไปว่าเราแต่งงานกันมาแล้ว6เดือน แล้วเราก็ไม่ได้ป้องกัน
อือฮึ
แต่ว่าเรายังไม่มีลูกใช่ไหมคะ ยังไม่ตั้งครรภ์
ใช่ใช่
เราก็เลยมาปรึกษา เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเนี่ยปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
เราก็เลยมาตรวจคุณหมอเขาก็จะถามแล้วว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันอาทิตย์ละกี่ครั้งเพื่อที่เขาจะได้วินิจฉัยได้ว่าอ๋อมันมากไปน้อยไปยังไงใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้น ก็บอกเขาไปเขาก็บอกว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้อะไรแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็คือแบบ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้มันก็คงเป็นในเรื่องของการช่วงเวลาไม่ตรงกับวันที่ไข่ตก
อืม
ซึ่งผู้หญิงจะไข่ตกเดือนละ1ฟองเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าตามทฤษฎีแล้วเขาบอกให้นับไป14วันหลังประจำเดือนวันแรก
อือฮึ
ซึ่งเราก็ลองนับแล้วก็ไม่ได้ผลก็เลยใช้แอปช่วยในการคาดเดาไข่ตก เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าแอปอะไรเนาะ เพื่อความชัวร์เรามีที่ตรวจไข่ตกด้วยเป็นเหมือนแผ่นตรวจครรภ์เล็กๆแล้วก็มาตรวจสรุปว่ามันขึ้นขีดเดียว
อือฮึ
ซึ่งแปลว่าไข่ยังไม่ตก ก็คือมัน อาจจะไข่ตกคลาดเคลื่อนอะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันตกไปก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากนั้นก็ตรวจไข่ตกเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ขึ้นคุณหมอเขาบอกว่าตามหลักทฤษฎีแล้ว คือ1 ปีขึ้นไปถึงเรียกว่า
ถึงจะเริ่มเรียกว่ามีลูกยาก
มีลูกยากในของเรานี่6 เดือนก็คือ
อ่า
ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่แต่คือบางคนที่เรากังวลเพราะว่าอย่างเพื่อนบางคนเขาเพิ่งแต่งงานแป๊บเดียวหลังเราแล้วเขาแบบตั้งครรภ์แล้วอะไรเงี้ยแต่เราสองคนแบบครึ่งปีแล้วเรายังไม่ตั้งครรภ์ก็เลย
อ่า คราวนี้ก็เลยกังวล
เกิดเป็นความกังวลก็เลยเฮ้ยเราน่าจะไปปรึกษาคุณหมอเผื่อว่า
อ่า แล้วทางที่บ้านเขาก็อยากมีลูกแล้วอยากให้มีลูกแล้วด้วย
อยากมีหลาน
อยากมีให้มีหลานแล้ว
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอเผื่อว่าแบบว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่
อ่า
เหมือนอ่อนแอหรือว่ามีความขัดข้องอะไรเราจะได้แก้ไข
ใช่ใช่คือเราก็ไม่ได้เช็คกันมาก่อนแต่คือ
ใช่
พอเริ่มตั้งใจว่าจะมีลูกเราก็เลยเหมือนกับเริ่มแบบไปตรวจไปอะไรอ่า
ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่พาพี่แจ็คไปตรวจ
อืม ซึ่งสรุปก็คือ
ได้ผลออกมาแล้ว
เอามาดูซิ จริงๆ
อันนี้ก็
ดูไปก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะฮะ
ดูไม่รู้เรื่อง
แต่คือเขาบอกว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ดูคร่าวๆไม่รู้เห็นป่ะนะแต่คือมันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอเรื่องอะไรมันคืออะไรบ้างถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทั่วไปไม่ได้มีปัญหาว่าแบบน้อยไปหรืออะไรไปนะครับ
ใช่ใช่ ที่เราไปตรวจวันนี้นะคะก็คือที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์รามนะคะซึ่งแต่ก่อนก็คือโรงพยาบาลเอกชนบุรีรัมย์นั่นเองนะคะราคาค่าตรวจอยู่ที่
600 บาท
600 บาทนะคะก็คือค่าตรวจแลบ350แล้วก็ค่าเขาเรียกว่าผู้ป่วยนอก50แล้วก็ค่าคุณหมอค่าแพทย์อีก200รวมเป็น600 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากไปตรวจก็สามารถไปตรวจได้
จริงๆถ้าเกิดว่าไปตรวจอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องแบบไปหาคุณหมอก็ได้นะหมายถึงว่าไม่ได้ปรึกษาหมออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดเราไม่พบแพทย์เขาก็จะคิดเราแค่ค่าตรวจสเปิร์มเนาะ
อืม
350อาจจะมีค่าผู้ป่วยนอกด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไหมนะคะ แต่ว่าถ้าค่าตรวจสเปิร์มอย่างเดียว350 บาท
อืม
ก็คือบางคนอาจจะคืออยากแค่ไปตรวจแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอคนอื่นที่คลินิกอะไรอย่างงี้ก็ได้ เขาไม่ได้บังคับเราว่าต้องเป็นคุณหมอที่อยู่ที่นั่นโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้
อืม ถ้าเกิดว่าคนที่แบบแต่งงานเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยยังไม่มีลูกสักทีแล้วก็ ถ้าสงสัยก็ลองเช็คดูก็ดีนะจะได้รู้ว่าเราปกติหรือเปล่า
ใช่คือ ใช่ก็มันไม่มีผลเสียอะไรเนาะเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเป็นยังไงแต่คุณหมอเขาบอกว่าสำหรับผู้ชายนะคะสิ่งที่จะทำให้สเปิร์ม
อือฮึ อืม
ลดน้อยลงเนี่ยหลักๆคือการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มสุราเนาะแต่คุณหมอบอกว่าหลักๆเลยก็คือ
อืมแอลกอฮอล์
การสูบบุหรี่เนี่ยหนักสุดค่ะจะทำให้สเปิร์มเนี่ยมีปริมาณที่ลดน้อยลงพอเราได้ผลตรวจของผู้ชายมาแล้วเนาะว่าปกติทีนี้ถ้าไปปรึกษาคุณหมออีกก็จะเป็นการนัดวันเนาะนี้
อืม ก็คือเขาจะเริ่มดูวันให้แล้วควรเป็นวันไหนที่ต้องมีอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ค่ะจริงๆคุณหมอเขาบอกว่าจะให้กำหนดเวลาให้ก็ยังได้เลยนะ
อืม เออ
หมายความว่าแบบเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าไข่เราจะตกช่วงเวลากี่โมงอะไรแบบเนี้ยเลย
แต่ขนาดนั้น อืม
เออค่ะแต่ว่าถ้ากรณีที่เรา ทำมันมีหลาย step ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าอย่างเช่นเรา ไปนัดวันกับคุณหมอแล้วมีเพศสัมพันธ์ตามที่นัดแล้วก็ยังไม่ตั้งครรภ์ก็จะมี step เพิ่มมากขึ้นอีกต่อไปค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์การตรวจสเปิร์ม
ประสบการณ์ ครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูนะฮะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะเรื่องของการมีลูกของเรานะครับ โอเค
ว่าจะเมื่อไหร่เนาะก็สำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามสงสัยอะไร
ไม่เลย
ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามเราได้ถ้าเรา
ครับผม
มีถ้าเรารู้เราก็จะพิมพ์คอมเมนต์ตอบ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับแล้วไงก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ